สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนสำบายกันดีเนาะจ้ะเนาะกะรักษาสุขภาพร่างกายเด้อจ้าช่วงนี้โรคภัยเนาะโควิดกะ เป็นไห้ขึ้นอยู่ทุกมื้อเนาะกะฟังข่าวอยู่ทุกมื้ออยู่จ้ะถึงจะอยู่เมืองนอกก็ยังฟังข่าวอยู่เมืองไทยอยู่เนาะก็ขอให้ทุกคนระวังแล้วก็ปลอดภัยจากโรคภัยเด้อจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นเนาะค่ะก็ขอขอบพระคุณสำหรับคนที่ให้กำลังใจมาเนาะพี่น้องให้กำลังใจมา ที่คอมเมนต์ให้กำลังใจมา ทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะข่อยก็อ่านทุกคอมเมนต์ล่ะพี่น้องแต่ยังบ่ทันได้ไปตอบ เพราะว่าอ่านแล้วจังไปตอบทีหลังหาเวลาว่างไปตอบนะพี่น้องขอขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้ะก็รู้สึก ซาบซึ้งน้ำใจเนาะของคนไทยเฮาที่ให้กำลังใจเนาะจ้ะผู้ใดที่ให้ คอมเมนต์ที่พิมพ์คอมเมนต์ด้านลบมากอะ ปล่อยผ่านล่ะพี่น้อง ก็ต้องปล่อยผ่านบ่ไปสนใจคือพี่น้องให้คำแนะนำมาน่ะพี่น้อง มาเข้าเรื่องเลยพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็ จะไปเฮ็ดงานได้นี่ มาเว้าก่อนที่จะไปเฮ็ดงาน มาเข้าเรื่อง ก็มีคอมเมนต์น้องคนนึงเนาะค่ะเพิ่นคอมเมนต์มาแต่ว่าบ่ได้ว่าอิหยังน้องนะคะบ่ได้ว่าอิหยังน้องเป็นการดีมากๆที่น้องแสดงความคิดเห็นที่แชร์ทัศนคติ มา ให้ข่อยได้มาเว้าได้มาแชร์ สู่พี่ๆน้องๆฟังเพราะว่า มันบ่ผิดดอกจ้ะคนเฮาที่ สงสัยอีหยังอยากถามอยากบอกอยากแนะนำมาเนาะมันไม่ผิดแต่ขออย่างเดียวอย่ามาด่ากันเนาะพี่น้องอย่ามาด่ากัน คือว่า เพิ่นแสดงความคิดเห็นมาแบบนี้เนาะเดี๋ยวสิมาอ่านสู่ฟังพี่น้อง เพิ่นว่าพี่ไม่ได้พกติดตัวตลอดเวลาหรอกกุญแจเขาเอาของพี่ไปใช้แล้วมีที่ไหนผัวให้ออกค่าเช่าบ้านถ้าเขาไม่ให้เงินเดือนเขาก็จะเช่าบ้านให้อยู่ฟรีมีน้อยให้เมียเช่าบ้านให้อยู่ไม่เคยเจอขนาดฝรั่งขี้นกเขายังเช่าบ้านให้เมียอยู่พี่ถูกเอาเปรียบนะคะและ ATM เขาเอาของพี่ไปใช้พี่บอกอยู่กับพี่แต่ช่วงอาบน้ำหรืออะไรมันต้องมีเผลอวาง ก็เป็นคอมเมนต์ที่ดีเนาะพี่น้องถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่ดี <laughs> ผัวมาเจาะเบิ่งเมีย ถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่ดีที่ น้องเขาถามมาแบบนี้เนาะเพราะว่า แสดงว่าน้องเขาได้ติดตามข่อยตั้งแต่ข่อยว่าข่อยจ่ายค่าเช่าบ้านเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะมาชี้แจงสู่ฟังเนาะ ที่ว่าข่อยจ่ายค่า เช่าบ้านจริง
Ciao.
ค่าเช่าบ้านจริงนะพี่น้องเดือนที่แล้ว เพิ่นเห็นข่อยปิดประตูเงียบนะพี่น้อง ก็จะเข้ามาเว้าอยู่ที่นอน เพราะว่าบ่อยากเว้าข้างนอก เพราะว่าเว้าเสียงดัง ข้อยเป็นคนเว้าเสียงดังพี่น้อง ก็เลยเข้ามาเว้าที่นอนจะได้เต็มที่ว่าซั่นเถาะ บัดทีนี้ก็ข่อยจ่ายจริงพี่น้อง เป็นหยังข่อยคือจ่ายค่าเช่าบ้านให้ผัวอยู่ว่าติ คือว่า ตกลงกันกับผัวพี่น้อง ข่อยตกลงกันกับผัวเรียบร้อยแล้ว คือว่า เงินผัวก็คือเงินเมีย เงินเมียคือเงินผัวจ้ะพี่น้อง ข่อยใช้เงินนำกันจ้ะทุกมื้อนี้ <coughs> ใช้เงินนำกันคือว่า <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> เสียงหาย ลืมเอากาแฟเขามากินนำ ใช้เงินนำกันคือว่าผัวเนี่ยผัวข่อยนี่บ่มีปิดบังเนาะ บ่จะบ่ปิดบังเรื่องเงินกับเมียกับข่อยจ้ะพี่น้อง ทุกบาททุกสตางค์ข่อยรู้ทุกเรื่อง ทุกเรื่องเรื่องเงินของเขา แล้วก็ผัวข่อยก็จะรู้ทุกเรื่องทุกเรื่องเรื่องเงินของข่อยคือว่าเราใช้เงินนำกันเนาะ ก็บ่ปิดบังกันมาที่นี่ข่อยเป็นหยังข่อยคือได้จ่ายค่าเช่าบ้านแต่กี้หารกันพี่น้องหารกันคนละครึ่งแต่กี้ยังคือว่าเงินฉันเงินเธออยู่จั่งซี้นะแต่กี้บัดทุกมื้อเรามาคุยกันใหม่พี่น้องคุยกันใหม่คือว่า เฮาเนี่ยข่อยเนี่ยมี plan จะไปสร้างบ้านแต่ว่าอันนี้ก็บ่ได้เว้าในคลิปมาก่อนพี่น้องอันนี้คือจะมาเว้าในคลิปแรก เว้าตั้งแต่กี้คือว่าจะไปสร้างบ้านเช่าเนาะอพาร์ตเมนต์สร้างบ้านเช่า รีสอร์ทแล้วก็ แม่ย่าบ่สนับสนุนผัวก็เลย ระงับไว้คือว่าตามใจคือว่าไม่อยากมีผลกระทบทั้งสองฝ่ายนะพี่น้อง บัดที่นี้ก็ข่อยก็คุยกันกับผัวข่อยสองคนนี่ล่ะเรื่องว่าจะไปสร้างบ้านอันนี้บ่ได้แม่นว่าสร้างรีสอร์ทให้เช่าพี่น้อง อันนี้หมายถึงว่าสร้างบ้านอยู่ด้วยตัวเองอยู่เจ้าของนี่ล่ะซื่อๆ แต่ว่าผัวจะ เอาเงินไปสร้างให้นะพี่น้อง หมายถึงเงินผัวเนาะ หมายถึงเงินผัวจะเอาไปสร้างให้ คือเงินผัวก็คือเงินเฮาเงินเฮาก็คือเงินผัวคือที่เว้าคือว่าผัวก็บอกว่า ถึงแม้ว่า จะเอาเงินข่อยจ่าย มันก็มีค่าส่ำกันเพราะว่าเฮาใช้เงินนำกันน่ะพี่น้องเฮาจ่ายเงินนำกัน ข่อยก็เลย เก็บเงินผัวนั้นไว้ไปสร้างบ้านนะพี่น้อง มี plan ว่าจะไปไทยเดือนกรกฎาคมมี plan อีกแล้วอย่าว่าข่อยเด้อ plan สองผัวเมียนี่ plan มี plan อยู่ตลอดเวลา plan เปลี่ยนตลอดเวลา คือว่า เฮาคุยกันว่าเฮาจะไปสร้างบ้านมี plan สร้างบ้านอยู่เมืองไทยบ่เอาหลังใหญ่เอาหลังน้อยๆแต่พอได้อยู่ แต่พอได้อยู่สองเฒ่าว่าซั่นเถาะ <laughs> ไปสร้างอยู่ทุ่งนาน่ะพี่น้องเพราะว่า จะไปเฮ็ดบ้านอยู่ทุ่งนา ทุ่งนา เอาสร้างหลังน้อยๆเนาะ บัดที่นี่ก็เงินผัวน่ะจะไปสร้างให้ ข่อยก็เลยว่า เพราะฉะนั้นเก็บเงินเธอน่ะเก็บไว้ในบัญชีเธอว่าจั่งซี้พี่น้องเก็บไว้ สร้างบ้านแล้วก็เวลาเฮากลับมาเฮาจะได้มีเงินใช้พี่น้องเอาเงินข่อยข่อยเฮ็ดงานนี่เอาเงินข่อยไปจ่ายค่าบ้าน จ่ายค่าบ้านจ่ายค่า ตั๋วเครื่องบิน เพราะว่า เฮาไปไทยนี่ไปนานพอสมควรพี่น้อง ไปไทยนี่ ว่าคุยกันว่าจะไป5 เดือน5 เดือนกว่าเนาะเงินผัวนี่คือว่าจะเอาไปใช้จ่ายไปซื้อกินในเมืองไทยแล้วก็ไปสร้างบ้านเนาะค่ะที่เหลือ ไปสร้างบ้านแล้วก็ที่เหลือก็ไปใช้จ่ายไปซื้อกินในเมืองไทยเงินผัวเงินข่อยนี่คือว่า <coughs> ณตอนนี้คือว่าข่อยทำงาน อยู่ก็เอาเงินที่เฮาทำงาน อยู่ทุกมื้อมาจ่ายค่าบ้านก่อนที่เราจะไปเมืองไทยนะพี่น้อง นั่นล่ะก็เลยคุยกันว่า <coughs> ถ้าเวลาเฮากลับมา เฮายังพอมีเงินห้องถุง พอมีเงินที่เหลือใน <coughs> เฮายังพอมีเงินเหลือของสามีที่อยู่ในแบงก์อยู่ในธนาคาร พอได้ไปหาเช่าบ้านอยู่นะพี่น้องก็คือว่าอยากเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้บ่แม่นว่าเมียก็ใช้ผัวก็ใช้จั่งซี้นะแล้วก็เวลา เฮากลับมาเฮาสิลำบากบ่อยากไปอาศัยแม่เพิ่นพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ใหญ่แล้วเนาะบ่แม่นเด็กน้อยคือว่าเฮาจะเก็บไว้ส่วนหนึ่งไปใช้ส่วนหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งคือว่า ข่อยยังเฮ็ดงานแต่ผัวข่อยบ่ได้เฮ็ดงานทุกมื้อนี่พี่น้องเพราะว่าสิกลับไทยตั้งแต่ช่วงแรกล่ะก็เลยบอก ผัวก็เลยบ่ได้เฮ็ดงานก็เลยคอยรับคอยส่งข่อยเฮ็ดบ่ได้จ้ะถ้าเลาได้เฮ็ดงานข่อยต้องได้ออกแล้วก็ ถึงว่าเลาบ่ได้เฮ็ดงานเลาก็ได้เงินเดือนจากรัฐบาลซอยอยู่พี่น้องก็บ่แม่นว่าจะหวังเงินเดือนรัฐบาลซอยอย่างเดียวเด้อจ้ะคือว่าเฮามีแผนจะไปไทยเร็วๆนี้มันก็เลยแบบว่า ฉะนั้นก็ เธอก็อยู่บ้านคอยรับคอยส่งฉันดีกว่าเพราะว่าเงินเดือนที่รัฐบาลซอยคนตกงานอยู่อเมริกาเนาะพี่น้อง เลาได้หลายกว่าข่อย แต่ละเดือนเนี่ยคิดเบิ่งว่าเลาอยู่บ้านซื่อๆ เลาได้เงินเดือนหลายกว่าข่อยข่อยเฮ็ดงานอยู่ทุกมื้อข่อยยังได้น้อยกว่าเลาเนาะ ย้อนว่าสิมีแผนไปไทยนี่ล่ะก็เลยบอกผัวว่าบ่ต้องไปหาเฮ็ดงานดอกมันยุ่งยากเนาะเดี๋ยวก็ได้ยื่นวีซ่าเดี๋ยวก็ได้นั่นได้นี่หลายอย่างหลายแนวเอกสารน่ะพี่น้องทุกอย่างคือว่าเฮา plan เฮาตกลงกัน เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะผัวก็ให้เงิน สดไปใช้อยู่ที่ทำงานอยู่พี่น้องแต่ละมื้อให้แต่ละ10 ดอลลาร์จั่งซี้นะ10 เหรียญ แต่ว่าข่อยก็บ่ได้ซื้ออิหยังกินดอกที่ทำงานซื้อแต่แบบว่าแนวที่มันจำเป็นมาบ้านซื้อนมซื้ออิหยังจั่งซี้นะ สรุปเนาะค่ะก็คือว่าข่อยกับผัวใช้เงินกระเป๋าเดียวกันเงินเขาเขาจะไปสร้างบ้านให้อยู่เมืองไทยเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็ ที่เหลือเอาไปใช้กิน <coughs> ไปใส่กิน ไปซื้ออยากซื้อกินสองคนนี่ล่ะ ที่เหลือเงินเขานะ แล้วก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งไว้ให้เวลาข่อยกับสามีกลับมาอเมริกานะพี่น้อง นั่นล่ะเนาะ มาอธิบายมาชี้แจงสู่ฟังสำหรับคนที่บ่ฮู้ก็บ่ฮู้อีหลีจ้ะพี่น้อง เพราะบางเรื่องเขาก็บ่ได้มาเว้าออกคลิปเนาะ เฮาคุยกันเรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง กะคือว่าดีจ้ะพี่น้อง ดีซะอีก คือว่าเฮาบ่มีเรื่องปิดบังในเรื่องการเงินเฮา ผัวข่อยนี่บอกข่อยทุกอย่างจ้ะ <coughs> บอกทุกอย่าง เฮามีปัญหากันจ้ะพี่น้อง เงินผัวคือเงินเฮา เงินเฮาก็คือเงินผัวเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ค่ะ กลับมาพ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะ อาจจะเว้าวกไปวนมาแหน่ก็ขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง ขออภัยหลายๆ เนาะ มาพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ